ยิบพากิน
สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับยิบพากินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับเชฟก็จะเดินทางกันไป
ร้านเย็นวันสุขอยู่ที่แถวแถวศาลเมืองกระบี่นะ
ใช่ เป็นร้านกาแฟนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ตอนนี้กำลังดังอยู่ในเพจแล้วก็ออกใช่ออกข่าวด้วยนะฮะก็
นั่นแหละ
อยู่ศาลากลางนะครับ
ไปครับนะครับเห็นแล้วครับ
ร้านกาแฟนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
มีโกโก้นมมิ้นนมสด กาแฟน้ำส้ม ว้าว แก้วสวยมากครับทุกคน นี่เลย
กาแฟเลยนะกาแฟน้ำส้ม
กับไม่ใช่
อะไรนะ
นมสด
นมสดนมสด
เอานมสด
แต่ว่าผมแถมราดกาแฟข้างบนไปให้
ใช่ ครับ นี่เลย นมสด อันนี้โกโก้ อันนี้โกโก้ใช่อันนี้ของกลาง
อันนี้เป็นโกโก้ครับโกโก้
ครับ นี่นะทุกคน นี่เลย ว้าว อร่อยมาก อร่อยมาก มีไอเดียยังไงครับที่แบบมาเปิดแบบนี้
ก็ตอนแรกมันก็มีในกลุ่มในกลุ่ม Moka Pot I Love Moka Pot Thailand มันจะมีแบบ
อืม
เขาไปทำกันพวกเนี้ยแถวเชียงใหม่แถวน่านเนี่ยมันจะมีเยอะ
ครับ
แต่ว่าแถวกระบี่ผมคิดว่ามันยังไม่ไม่มีเท่าไหร่มันไม่มีเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็ผมมีรถอันเนี้ยตอนสมัยเรียนอยู่คันหนึ่ง
อ่า
ก็เลยไปบอกพ่อแฟนบอกว่าเออต่อรถให้หน่อยก็เลยต่อเนี้ยได้
ได้
ได้มาคันอันนี้ก็เป็นเก้าอี้เก่าผมมาคว่ำเอาครับแล้วก็นี่ก็เป็นไม้ที่เศษไม้แถวแถวบ้านนี่แหละเอามาต่อ
โอ้มารีเมค อืม
ก่อนพวกนี้ก็ซื้อตอนไปแคมป์กับเพื่อนเนี่ยเหลือๆมาก็มาสะสมเอามาเริ่มขายวันแรกได้ก็เลยเอาเอาทุนก็ไปลงกับหม้อเพิ่มซื้อเพิ่มนิดๆหน่อย
อืม อ่าอ่าอ่าครับ อันนี้ขายวันละกี่แก้วครับได้
ๆก็ห้าสิบถึงห้าสิบถึงหกสิบได้
โอ้ นะ
ประมาณไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงขนาดไหนผมไม่รู้ว่ามันผมจะขายอีกสามเดือนต่อไปข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะขายได้อีกไหมนะ
ดิ อ่า อ่า
แต่อันนี้มันก็ได้เยอะจริงมันสบายเป็นนายตัวเองด้วยนะ
อ่า ตอนนี้งานประจำยังทำอยู่ไหม
ยังไม่ตอนนี้เดือนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับแต่ว่าก็จะจ้างเป็น
อ๋อ
work from home ไป วันไหนมีงานก็โทรมาสั่งแล้วก็ทำก็
อ๋อ อืม นี่มีเบอร์โทรไหมครับ ถ้าแบบจะมาแบบสั่งล่วงหน้าก่อน
ได้ครับผมได้
บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
เอ่อศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
ครับ
แปดสี่สองสาม
ครับ
เป็นเบอร์ผมเบอร์ผมผมไม่ค่อยได้รับหรอกผมไม่ค่อยได้ยินโทรศัพท์แต่ว่าจะเป็นเบอร์แฟนผมจะจะว่าง
แล้วก็
เมื่อกี้จะมาแล้วไม่รู้ไม่มีเบอร์
รับหน่อย <laughs>
อ่
เป็น
โทรติดต่อไม่รู้
า
เบอร์
อยู่ตรงไหน
ศูนย์ศูนย์แปดแปดครับผมเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกเจ็ดห้าครับ
ครับ ครับผม อ่า ทำเพจด้วย เพจ บอกเพจด้วยฮะ
มีเพจเย็นวันสุขเลยครับตามนี้เลยตามโลโก้ร้านเลยครับเย็น
นี่ฮะ
มีโลโก้อย่างนี้เย็นวันศุกร์
วันศุกร์ ใช่
อ่า เย็นวันสุขนะฮะ
ถ้าไปถูกใจ
อ่า
follow ตามได้ผมจะผมจะมีแจกขนมทุกวันศุกร์
แล้ว ครับ
ครับผมแล้วก็ มีเหมือนประกาศหยุดวันไหนอะไรแบบนี้ก็มีโปรโมชั่นอะไรผมจะประกาศทางเพจ
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็มีเพจเที่ยวอีกใช่ไหม
มีเพจเที่ยวเพจไปไหนมาครับผมมันทำเพจอยู่ด้วย
อ่า อ่า โอเค
เพจเที่ยวก็ตอนนี้ก็มีคนสนใจก็ไม่เยอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรด้วยความชอบชอบถ่ายรูปชอบอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองก็เลย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ทำไปเรื่อย
อ่า โอเคฮะทุกคนครับนี่เลยนะฮะเย็นวันศุกร์นะครับก็
ร้าน แต่วันนี้มาเช้าวันจันทร์
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเย็นวันศุกร์ไงเดี๋ยวเอาเป็นว่า อย่าลืมมากันนะฮะบอกเลยว่าอร่อยมากครับผม
อืมโกโก้แจ่มมาก
เนี่ยลูกค้าก็มากันเรื่อยๆนะฮะ
ถ้าเป็นมัคคิอาโต้ก็นมแล้วก็กาแฟ ถ้าเป็นกาแฟมะพร้าวก็น้ำมะพร้าวแล้วก็ top อเมริกาโน่ข้างบนแค่นั้นแหละ
นี่เราออกจากร้านของเย็นวันสุขแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปที่ไปร้านไหนอีกอีกร้านนึง
อืมผมไม่รู้จักชื่อร้านเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะอยู่แถวอบจ เดี๋ยวเราจะไปกันดู
นี่นี่เย็นวันสุขกาแฟโกโก้อร่อยมาก
ใช่
กลมกล่อมเลยครับ
ใช่กินให้ตาค้างเลยเดี๋ยว
อืม โอเคโอเคไปกัน
ไปไปไป
โอ้
โอ้
เอารถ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 
โอเคฮะตอนนี้ผมกับเชฟก็มาแวะตรงนี้ก่อนนะทุกคนมันจะมีอบจเนี่ยมันจะมีใช่มันจะมีจุดจุดหนึ่งก็คือเป็นเหมือนประมาณว่า
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คเป็นหอคอย
หอคอย ใช่เป็นหอคอยอ่ะใช่ไม่ทุกคนเดี๋ยวไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกำลังเดินไปนะฮะอยู่ด้านหน้าเลยนู่นนะฮะนู่นเลย
นาฬิกา
มีเพลงด้วยนะฮะ
เสร็จภารกิจแล้วครับ
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปที่ไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันต่อฮะว่าเราจะไปกันเรื่อยๆชนดิน
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอเคคุณพร้อมหรือยัง
ไปลา พร้อมแล้วลาลานี่เลย
นี่เลย
บายบายบาย
นี่เราเราแบบต้องลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ
บายบายเอ๊ะ
<laughs>
ครับตอนนี้เซ็งมากครับคุณ yib worawat พาหลงครับ
เขาลงแค่แบบอ่าร้านเขาไม่ไม่ปักหมุดไว้ไม่
ใส่ข้อมูลติดต่ออะไรไปด้วย
เออแล้วเนี่ยติดไฟแดง และใครจ่ายค่าน้ำมันนี่ <laughs> เนี่ยผมขับรถเนี่ยโตนี่เห็นไหมโตโยต้าโตโยต้าต้องเข้าแล้ว
อืม
<laughs> เลยต้องมาแล้วพี่
ได้ก็แก้วละสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้า
บอกไม่ถูกเลยนะ
ยิบยิบพากิน